เปิดปากพูดยาวๆแล้วท่านนี้หลังจากที่วันก่อนนี่หัวเราะในลำคอ คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ค่ะ
แกนนำกลุ่มสามมิตรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับยืนยันชัดเจนนะหลายประโยคนะไม่ใช่แค่ <laughs> เฉยๆนะยืนยันว่ายังไงเสียเนี่ยนะครับไม่ย้ายกลับไปพรรคเพื่อไทยแน่นะกลุ่มสามมิตรนะครับและก็จะอยู่กับพลังประชารัฐตลอดไป
อืม โอ้โฮ ขนาดนั้นเลยเหรอคะตลอดไปเลยเหรอคะ
อ่ามีคำว่าตลอดไปนะครับ
ค่ะ
นักข่าวถามถึงเรื่องนี้นะครับคุณสุริยะก็ตอบชัดถ้อยชัดคำเลยนะครับเดี๋ยวไปฟังกันนะฮะ
ทางให้สัมภาษณ์ไปแล้วครับ
อยากได้ยินจากท่านสุริยะอีกท่านหนึ่งอะค่ะ
เป็นแนวทางเดียวกันครับเป็นแนวทางเดียวกัน
ทางเดียวกัน
ก็คือยืนยันอยู่กับพลังประชารัฐใช่ไหมท่าน
ถูกถูกต้องครับ
ในอนาคตจะมีการย้ายพรรคไปซบพรรคอื่นไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
ทราบว่าข่าวนี้มันออกมาได้ยังไงนะท่าน
ผมก็สงสัยเหมือนกันนะฮะไม่รู้ใครปล่อยข่าวนี้ขึ้นมาแต่เรายืนยันนะครับสามยังไง
อยากจะพูดถึงคนปล่อยข่าวอย่างไรบ้าง
เอ่อก็ไม่ทราบเขามีวัตถุประสงค์อะไรแต่ว่า ของพวกเรานี่ยืนยันอยู่แล้วครับท่านท่านประชาชนก็ยืนยันว่าเราจะอยู่กับพรรคพลังประชารัฐตลอดไปครับ
เป็นการ
อ่าไม่ได้ถามเลยครับท่านคงมั่นใจอยู่แล้วว่าเราคงไม่ไม่เปลี่ยนแปลงครับ
หัวหน้าพรรคไหมคะ กับกระแสข่าวที่ออกมา
ไม่ต้องเคลียร์ครับเราเข้าใจอยู่แล้ว
ข่าวแบบนี้มันเป็นการบีบร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่าคะว่าต้องให้พื้นที่กับสามมิตร
อ่าไม่ไม่ครับไม่ครับทางเรายังไงก็ยืนยันอยู่กับท่านพลเอกประวิตรอยู่แล้วนะครับท่านหัวหน้าพรรคครับ
นักข่าวถามว่านี่เป็นการบีบ ร้อยเอกธรรมนัสหรือเปล่า
อืม
หมายถึงว่าคือถ้าตั้งสมมติฐานแบบนี้ก็แสดงว่าข่าว ที่ออกมาว่าสามมิตรจะไปเพื่อไทยเนี่ยออกมาจากฝั่งที่จะบีบร้อยเอกธรรมนัส
อืม
อ่าเนี่ย
ค่ะ คือมันก็วิเคราะห์ได้หลายแง่มุมมากนะคะ
ได้หลายมุม นะ
เรื่องในพลังประชารัฐเนี่ย คือถ้าจะมองว่านี่คือความร้าว
อืม
ร้าวภายในของพลังประชารัฐก็ได้เพราะก่อนหน้านั้นก็มีความพยายามที่จะเอาร้อยเอกธรรมนัสออกไป
ครับ
และในขณะเดียวกันกลุ่มก๊วนต่างๆในพรรคพลังประชารัฐ ที่ผ่านมาก็เป็นเนื้อเดียวกับพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่ามีการไปพูดคุยจริงหรือจริงไม่จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าเขาจะย้ายกลับไปก็ไม่ใช่เรื่องแปลก
อืม อืม ครับ
เพราะเขาก็เป็นคนคุ้นคนเคยกัน แต่ว่าอย่างไรก็ตามเรื่องนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดในอีกสักระยะหนึ่งละค่ะ แต่ว่าดูแล้วเนี่ยในการสื่อสารของทางกลุ่มสามมิตรที่ให้กับสื่อมวลชนพยายามจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นสงครามการข่าว
อืม
มีความพยายามจะปล่อยข่าวของคนใครไม่รู้ล่ะของใครสักคนหนึ่งเพื่อต้องการที่จะสร้างประเด็นให้เกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยนะคะ เพราะว่า ประเด็นในการที่จะ จัดการกับกลุ่มก้อนนี้เอาออกไปเนี่ยมันไม่สำเร็จก็เลยจะต้องเข้าไปสู่สเต็ปที่สองคือเรื่องของสงครามการข่าวให้มากขึ้นก็ว่ากันไปมันวิเคราะห์ได้หลากหลายแง่มุมมาก